ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมชายฝั่งคยองซังโดในยุคโชซอน อันรุ่งเรือง และเสื่อมโทรม ในเวลาเดียวกันแฮวอนหญิงสาววัย 19 ผู้เป็นบุตรีของตระกูล ยังบันที่ตกต่ำอาศัยอยู่ในเรือนฮันอกเก่าแก่ที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเฉกเช่นเดียวกับโชคชะตาของตระกูลใบหน้าของนางดงงามราวกับภาพวาดแต่กลับซีดเซียวไร้ชีวิตชีวานับตั้งแต่สามีของนางจากไปเพราะโรคร้ายความเศร้าโศกกัดกินหัวใจนางจนแทบไม่เหลือชิ้นดี ห้องโถงที่เคยโออาบัดนี้กลับมืดมัวฝุ่นจับหนาตามบานประตูและหน้าต่างภาพวาดและเครื่องเรือนเก่าแก่ในห้องล้วนเป็นพยานถึงความรุ่งเรืองในอดีตที่มิอาจหวนคืนบรรยากาศภายในเรือนช่างอึมครึมวังเวงราวกับว่าความตายยังค้างวนเวียนอยู่ไม่ไปไหนวันหนึ่งเสียงเคาะประตูเรือนดังขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของแม่สามีเก่าของแฮวอนนามว่าท่านหญิงชเวผู้ซึ่งมีใบหน้าเคร่งขรึมและดวงตาที่เต็มไปด้วยความเข้มงวด นางก้าวเข้ามาในเรือนด้วยท่าทางสง่าผ่าเผยแม้จะอยู่ในชุดฮันบกสีหม่นที่บ่งบอกถึงการไว้ทุกข์แฮวอนข้ามาเพื่อเตือนเจ้า ท่านหญิงชเวเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาแม้สามีเจ้าจะจากไปแล้ว แต่เจ้าก็ยังเป็นคนของตระกูลข้าจงอย่าได้ทำตัวเหลวไหลให้เสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูลแฮวอนก้มหน้าลงต่ำมิกล้าสบตากับแม่สามีนางกำ ชายกระโปรงแน่นราวกับจะหาที่พึ่งพิงจากความเจ็บปวดที่ท่วมท้นอยู่ในใจ เจ้ากับท่านแม่นางตอบเสียงแผ่วเบาท่านหญิงชเวมองสำรวจไปรอบๆเรือนด้วยสายตาเหยียดหยามเรือนหลังนี้ก็เก่าเต็มทีข้าจะให้คนมาตรวจดูเสียหน่อยนางหันหลังกลับเดินจากไปอย่างรวดเร็วทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและความอึดอัดที่แผ่ซ่านไปทั่วเรือนแฮวอนทรุดตัวลงนั่งกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้มนางรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในกรงทองที่ไร้อิสรภาพ มิรันน้องสาวของแฮวอนผู้ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทสนมกันเดินทางมาเยี่ยมเยียนในวันต่อมา นางเป็นหญิงสาววัย 22 ปีผู้มีใบหน้างดงามไม่แพ้พี่สาวแต่กลับมีแววตาที่สดใส และรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์นางเองก็เป็นแม่ม่ายเช่นกันแต่กลับไม่จมอยู่กับความเศร้าโศกเหมือนแฮวอนพี่หญิงมิรันเอ่ยขึ้นพลางโอบกอดแฮวอนไว้ ท่านยังคงเศร้าสร้อยอยู่อีกหรือเจ้ากะ แฮวอนพยักหน้าน้ำตาไหลรินลงมาอีกครั้งข้าไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วมิรันข้ารู้สึกเหมือนชีวิตข้าไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้วมิรันลูบหลังพี่สาวเบาๆอย่าพูดเช่นนั้นเลยเจ้ากับพี่หญิงยังมีข้าและข้าจะไม่ทิ้งท่านไปไหนนางมองสำรวจไปรอบๆเรือนเรือนหลังนี้ก็เก่าเต็มทีเห็นทีจะต้องซ่อมแซมเสียหน่อยแล้วแต่ข้าไม่มีเงินมากพอที่จะจ้างช่างมาซ่อมแซมหรอกแฮวอนกล่าว ไม่ต้องห่วงเจ้ากับข้าพอจะรู้จักช่างฝีมือดีคนหนึ่งเขาชื่อซอจุนเป็นช่างแกะสลักไม้ฝีมือเยี่ยมข้าจะลองไปพูดคุยกับเขาดูมิรันกล่าววันรุ่งขึ้นมิรันเดินทางไปยังโรงแกะสลักของซอจุนซึ่งตั้งอยู่ริมชายหาดบรรยากาศภายในโรงแกะสลักเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของไม้และเสียงสิ่วกระทบเนื้อไม้ซอจุนชายหนุ่มวัย 25 ปีกำลังก้มหน้าก้ามตาแกะสลักไม้อย่างตั้งใจเขามีรูปร่างสูงใหญ่กำยำใบหน้าคมคาย และดวงตาที่เปล่งประกายความมุ่งมั่นท่านช่างซอจุนมิรันเอ่ยเรียกซอจุนเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นมิรันเขาก็รีบวางมือจากงานและลุกขึ้นยืนขออภัยขอรับข้าไม่ทันเห็นว่าท่านมาซอจุนกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพข้ามีเรื่องอยากจะรบกวนท่านสักหน่อยมิรันกล่าวพลางเล่าเรื่องของแฮวอนและสภาพเรือนที่ทรุดโทรมให้ซอจุนฟังซอจุนรับฟังอย่างตั้งใจข้าเข้าใจแล้วขอรับข้ายินดีที่จะไปช่วยซ่อมแซมเรือนให้ท่านหญิง ข้ามิได้จะให้ท่านมาซ่อมแซมเรือน มิรันกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่ข้าอยากจะให้ท่านมาแกะสลักฉากกั้นห้องใหม่ ให้พี่หญิงของงอข้าซอจุนเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ ฉากกั้นห้องหรือขอรับ ใช่แล้วฉากกั้นห้อง มิรันยืนยัน พี่หญิงของข้าชอบงานศิลปะข้าคิดว่าฉากกั้นห้องที่สวยงามจะช่วยให้นางรู้สึกดีขึ้นได้บ้างซอจุนพยักหน้า ข้าเข้าใจแล้วขอรับข้าจะทำให้ดีที่สุด ในวันต่อมาซอจุนเดินทางมายังเรือนของแฮวอน พร้อมกับเครื่องมือและไม้แกะสลักเขาได้รับการต้อนรับจากมิรัน ซึ่งพาเขาไปยังห้องโถงที่แฮวอนนั่งอยู่แฮวอนเงยหน้าขึ้นมองเมื่อเห็นซอจุนนางก็รู้สึกประหลาดใจในความสง่างามของเขาซอจุนโค้งคำนับให้นางอย่างสุภาพข้าชื่อซอจุนขอรับเป็นช่างแกะสลักไม้ข้าได้รับคำขอร้องจากท่านมิรันให้มาแกะสลักฉากกั้นห้องให้ท่านซอจุนกล่าว แฮวอนพยักหน้าขอบคุณท่านมากซอจุนเริ่มลงมือทำงานเขาวัดขนาดห้องและร่างแบบฉากกั้นห้องลงบนกระดาษจากนั้น จึงเริ่มลงมือแกะสลักไม้ด้วยความประณีตบรรจงแฮวอนนั่งมองซอจุนทำงานด้วยความสนใจนางไม่เคยเห็นใครทำงานด้วยความตั้งใจและทุ่มเทเช่นนี้มาก่อนทุกครั้งที่สิวของเขากระทบลงบนเนื้อไม้ราวกับว่าเขากำลังร่ายมนต์ให้ไม้มีชีวิตขึ้นมา เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างแฮวอนและซอจุนก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นพวกเขาเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับศิลปะและชีวิตซอจุนพบว่าแฮวอนเป็นหญิงสาวที่ฉลาดและอ่อนโยนแม้จะมีความเศร้าสร้อยอยู่ในแววตาส่วนแฮนก็พบว่าซอจุนเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจดีและมีความคิดสร้างสรรค์นางรู้สึกสบายใจและอบอุ่นใจเมื่อได้อยู่ใกล้เขาความเศร้าหมองในใจของนางค่อยๆจางหายไป แต่ความสัมพันธ์ที่กำลังผลิบานของทั้งสองกลับต้องเผชิญกับอุปสรรคท่านหญิงชเวแม่สามีเก่าของแฮวอนกลับมาที่เรือนอีกครั้งและเมื่อได้พบกับซอจุนนางก็แสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนเจ้าเป็นใคร ท่านหญิงชเวถามซอจุนด้วยน้ำเสียงเหยียดหยามข้าชื่อซอจุนขอรับเป็นช่างแกะสลักไม้ข้ามาแกะสลักฉากกั้นห้องให้ท่านหญิงแฮวอนซอจุนตอบอย่างนอหนูอ่างบอใบไม้นอหนูไม่โทอ่างมอม้า ช่างแกะสลักท่านหญิงชเวเลิกคิ้วตระกูลของข้าไม่เคยคบค้าสมาคมกับคนชั้นต่ำเช่นเจ้าแฮวอนรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของแม่สามีนางลุกขึ้นยืนและกล่าวว่า ท่านแม่นี่เป็นเรื่องของข้าโปรดอย่ามายุ่งเกี่ยวเจ้ากล้าขึ้นเสียงกับข้าหรือท่านหญิงชเวตว่าเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นคนของตระกูลข้าข้าไม่เคยลืม แต่ข้าก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตของข้าเองแฮวอนตอบอย่างเด็ดเดี่ยว ท่านหญิงชเวโกรธจัดนางหันหลังกลับและเดินออกจากเรือนไปพร้อมกับตะโกนว่าข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะไปได้สักกี่น้ำหลังจากท่านหญิงชเวจากไปแฮวอนก็ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอีกครั้งนางรู้สึกเหนื่อยล้าและสิ้นหวังซอจุนเข้ามาปลอบโยนนางอย่าใส่ใจกับคำพูดของนางเลยขอรับซอจุนกล่าวท่านเป็นคนดีและเข้มแข็งข้าเชื่อว่าท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆไปได้ แฮวอนเงยหน้าขึ้นมองซอจุนนางเห็นความห่วงใยในแววตาของเขาและรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาขณะเดียวกันมิรันก็เริ่มสังเกตเห็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างพี่สาวและช่างแกะสลักหนุ่มนางรู้สึกยินดีกับแฮวอน แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกอิจฉาเล็กๆในใจ นางเองก็แอบมีใจให้กับซอจุนเช่นกันคืนหนึ่งมิรันตัดสินใจไปหาซอจุนที่โรงแกะสลักนางพบเขากำลังนั่งอยู่ริมชายหาดมองดูคลื่นซัดสาด ท่านช่างซอจุน มิรันเอ่ยเรียกซอจุนหันมามองนาง ท่านมิรัน มีอะไรให้ข้ารับใช้หรือขอรับ ข้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาท่าน มิรันกล่าวพลางนั่งลงข้างๆเขา เรื่องอะไรหรือขอรับ เรื่องของพี่หญิงแห่ง มิรันกล่าว ข้าเห็นว่าท่านทั้งสองดูสนิทสนมกันมากซอจุนยิ้ม ท่านหญิงแฮวอนเป็นคนดีขอรับข้าชื่นชมในตัวนางมาก ข้ารู้ มิรันกล่าว แต่ข้าเกรงว่าความสัมพันธ์ของท่านทั้งสองจะเป็นไปได้ยาก ทำไมหรือขอรับ เพราะท่านหญิงชเว มิรันตอบ นางเกลียดชังคนชั้นต่ำอย่างท่าน และนางจะไม่ยอมให้พี่หญิงของข้าแต่งงานกับท่านเด็ดขาดซอจุนถอนหายใจ ข้ารู้ขอรับแต่ข้ารักท่านหญิงแฮวอน และข้าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆมิรันมองหน้าซอจุน ด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน นางรู้ว่าซอจุนรักแฮวอน แต่ในขณะเดียวกัน นางก็อดที่จะรู้สึกหึงหวงไม่ได้ ท่านช่างซอจุน มิรันเอ่ยขึ้น ข้ามีวิธีที่จะช่วยท่านได้ วิธีอะไรหรือขอรับมิรันยิ้มอย่างมีเลสไนข้ารู้จักสมุนไพรชนิดหนึ่ง ที่สามารถกระตุ้นความต้องการทางเพศได้หากท่านให้พี่หญิงของข้ากินเข้าไป นางจะต้องตกเป็นของท่านอย่างแน่นอนซอจุนตกตะลึงกับคำพูดของมิรัน ท่านมิรันนั่นมันไม่ถูกต้องนะขอรับข้าไม่อยากทำร้ายท่านหญิงแฮวอน ข้าไม่ได้จะให้ท่านทำร้ายนาง มิรันกล่าว ข้าแค่จะช่วยให้ท่านสมหวังในความรักเท่านั้น แต่เชื่อข้าเถิด มิรันกล่าว วิธีนี้ได้ผลแน่นอน หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งซอจุนก็ตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของมิรันเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดแต่ความรักที่เขามีต่อแฮวอนนั้นมันมากมายเกินกว่าที่จะห้ามใจได้ในคืนนั้นเองซอจุนนำสมุนไพรที่มิรันให้มาผสมลงในชาและนำไปให้แฮวอนดื่มแฮวอนดื่มชาเข้าไปโดยไม่สงสัยอะไร หลังจากนั้นไม่นานแฮวอนก็เริ่มรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั่วร่างกาย นางรู้สึกกระสับกระส่ายและมีความต้องการทางเพศอย่างรุนแรงซอจุนเห็นอาการของแฮวอนเขาก็รู้ว่าสมุนไพรได้ผลแล้วเขาเข้าไปโอบกอดนางและจูบลงไปที่ริมฝีปากของนางอย่างดูดื่มแฮวอนตอบสนองจูบของเขาอย่างเร่าร้อนนางโอบกอดเขาไว้แน่นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไปทั้งสองร่างเปลือยเปล่าภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องทั้งคู่มอบความสุขให้แก่กันและกัน เสียงครางกระเส่าดังแผ่วหวานในค่ำคืนอันเงียบสงัดรุ่งเช้าแฮวอนตื่นขึ้นมาในอ้อมกอดของซอจุน นางจำเหตุการณ์เมื่อคืนได้ทั้งหมดและรู้สึกละอายใจอย่างยิ่งข้าขอโทษแฮวอนกล่าวข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้าซอจุนลูบผมของนางเบาๆไม่ต้องขอโทษหรอกขอรับข้ารักท่านและข้าก็รู้ว่าท่านก็รักข้าแฮวอนมองหน้าซอจุนด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อน นางรู้ว่าซอจุนพูดความจริงแต่นางก็ยังรู้สึกผิดต่อมิรัน แต่มิรันแฮวอนเอ่ยขึ้นมิรันรู้เรื่องนี้แล้วขอรับซอจุนกล่าว นางเป็นคนแนะนำให้ข้าทำแฮวอนตกตะลึงมิรันหรือซอจุนพยักหน้า นางบอกว่านางอยากจะช่วยให้เราสมหวังในความรักแฮวอนไม่รู้จะพูดอะไร นางรู้สึกขอบคุณมิรันที่ช่วยเหลือ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกผิดต่อนางหลังจากนั้นไม่นานมิรันก็เข้ามาในห้อง นางเห็นแฮวอนและซอจุนอยู่ด้วยกันก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ เป็นอย่างไรบ้างพี่หญิง มิรันถามแฮวอนก้มหน้าลงข้าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว มิรันกล่าวข้ารู้ว่าท่านทั้งสองรักกันและข้าก็ดีใจด้วยแต่มิรัน เจ้าแฮวอนพยายามจะพูดข้าไม่เป็นไรมิรันกล่าวข้าแค่ต้องการให้พี่หญิงมีความสุขแต่ข้าก็รักท่านนะขอรับท่านมิรันซอจุนเอ่ยขึ้นทำเอามิรันและแฮวอนหันมามองด้วยความประหลาดใจ ท่านว่ากระไรนะมิรันถามกลับข้ารักท่านทั้งสองคนซอจุนกล่าวขอซอจุนกล่าวต่อข้ารักท่านทั้งสองคนข้ารู้ว่ามันอาจจะฟังดูแปลกแต่ข้ารู้สึกเช่นนั้นจริงๆมิรันและแฮวอนมองหน้ากันด้วยความสับสนพวกนางไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นข้าไม่เข้าใจแฮวอนกล่าวท่านจะรักเราทั้งสองคนได้อย่างไรข้าก็ไม่รู้ซอจุนตอบข้าแค่รู้ว่าข้ารู้สึกเช่นนั้น ข้ารักท่านหญิงแฮวอนในความอ่อนโยนและความเข้มแข็งของนางและข้ารักท่านมิรันในความฉลาดและความกล้าหาญของนางมิรันหัวเราะเบาๆท่านช่างเป็นคนแปลกประหลาดเสียจริงข้าอาจจะแปลกซอจุนกล่าวแต่ข้าก็พูดความจริงแล้วเราจะทำอย่างไรกันดีแฮวอนถามข้าไม่รู้ซอจุนตอบแต่ข้าอยากจะอยู่กับท่านทั้งสองคนมิรันและแฮวอนมองหน้ากันอีกครั้ง คราวนี้พวกนางไม่ได้มองด้วยความสับสนแต่ด้วยความเข้าใจ ข้าก็อยากจะอยู่กับท่านแฮวอนกล่าวข้าก็เช่นกันมิรันเสริมซอจุนยิ้มถ้าเช่นนั้นเราก็มาอยู่ด้วยกันเถิดทั้งสามคนตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกันในเรือนของแฮวอนพวกเขาใช้ชีวิตต่อร่วมกันอย่างมีความสุขแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะแปลกประหลาดในสายตาของคนอื่น ท่านหญิงชเวเมื่อทราบเรื่องก็โกรธจัดนางพยายามที่จะแยกแฮวอนออกจากซอจุนและมิรันแต่ไม่สำเร็จแฮวอนยืนหยัดที่จะอยู่กับคนที่นางรัก เวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งสามคนก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น พวกเขาเรียนรู้ที่จะรักและเข้าใจซึ่งกันและกันแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะไม่เป็นไปตามแบบแผนของสังคมในขณะเดียวกันอีจินซาบัณฑิตหนุ่มในหมู่บ้านนอผู้ซึ่งแอบหลงรักแฮวอนมานานก็เฝ้าติดตามความเป็นไปของนางด้วยความเศร้าใจเขาพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้แฮวอนกลับมาใช้ชีวิตตามครรลองคลองธรรมแต่ก็ไม่เป็นผล แฮวอนเหตุใดเจ้าจึงทำเช่นนี้อีจินซาถามด้วยน้ำเสียงตัดพ้อเจ้าไม่รู้หรือว่าการกระทำของเจ้ามันผิดต่อประเพณีข้ารู้แฮวอนตอบแต่ข้าก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ข้ารักซอจุนและข้าก็รักมิรันแต่การอยู่ร่วมกันสามคนเช่นนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง แฮวอนถามกลับการที่ข้าต้องทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตหรือการที่ข้าต้องแต่งงานกับคนที่ข้าไม่ได้รัก อย่างนั้นหรืออีจินซาอึ้งไปไม่สามารถตอบคำถามของแฮวอนได้ ข้าขอโทษนะอีจินซาแฮวอนกล่าวแต่ข้าได้เลือกทางเดินของข้าแล้วอีจินซาเดินจากไปด้วยความผิดหวังเขารู้ว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่ำคืนหนึ่งแฮวอนมิรันและซอจุนนั่งล้อมวงกันอยู่ในห้องโถงทั้งสามคนพูดคุยกันอย่างออกรสแสงจันทร์สาดส่องเข้ามาในห้อง ทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและโรแมนติก ข้ารู้สึกขอบคุณพวกท่านทั้งสองมาก แฮวอนกล่าว ขอบคุณที่ทำให้ข้ามีความสุข ข้าก็รู้สึกขอบคุณท่านเช่นกัน มิรันกล่าว ขอบคุณที่ทำให้ข้าได้รู้จักกับความรักที่แท้จริง ข้าก็เช่นกัน ซอจุนเสริม ขอบคุณที่ทำให้ข้าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่แสนวิเศษนี้ทั้งสามคนโอบกอดกันด้วยความรัก และความอบอุ่น พวกเขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันไปด้วยกัน และในค่ำคืนนั้นภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่อง ทั้งสามร่างก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งเสียงครางกระเสาดังทวารผสานไปกับเสียงคลื่นซัดสาดจากทะเลบ่งบอกถึงความสุขสมที่พวกเขามีให้แก่กันและกัน วันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของแฮวอนมิรันและซอจุน ก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นแม้จะต้องเผชิญกับเสียงนินทาและการดูถูกเหยียดหยามจากชาวบ้านบางคนแต่พวกเขาก็ไม่สนใจยังคงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ซอจุนยังคงทำงานแกะสลักไม้ของเขาต่อไปเขาสร้างสรรค์ผลงานที่สวยงามมากมาย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากความรักที่เขามีต่อแฮวอนและมิรันแฮวอนและมิรันช่วยกันดูแลบ้านเรือน และดูแลซอจุนพวกนางทำอาหารทำความสะอาด และเย็บปักถักร้อยบางครั้งแฮวอนก็อดที่จะรู้สึกผิดต่อมิรันไม่ได้ นางรู้ว่ามิรันรักซอจุนมาก และนางก็กังวลว่ามิรันอาจจะไม่ได้รับความรักจากซอจุนเท่าที่นางได้รับ มิรัน แฮวอนเอ่ยขึ้นในวันหนึ่ง เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้ามีความสุขกับความสัมพันธ์แบบนี้มิรันยิ้ม ข้าแน่ใจพี่หญิง นางตอบ ข้ารักซอจุน และข้าก็รักท่าน ข้ามีความสุขที่ได้อยู่กับท่านทั้งสองคน แต่ข้าอย่ากังวลไปเลย มิรันกล่าว ข้ารู้ว่าซอจุนรักเราทั้งสองคนเท่าๆกันแฮวอนถอนหายใจด้วยความโล่งอก นางรู้สึกขอบคุณมิรันที่เข้าใจและยอมรับในความสัมพันธ์ของพวกนาง ในขณะเดียวกันท่านหญิงชเวก็ยังไม่ยอมเลิกรานางพยายามที่จะทำลายความสัมพันธ์ของแฮวอนมิรันและซอจุน ด้วยวิธีการต่างๆนานานางส่งคนไปข่มขู่ซอจุนให้เลิกยุ่งกับแฮวอนและมิรันแต่นางส่งคนไปทำร้าย เจ้าคนชั้นต่ำ ท่านหญิงชเวว่าใส่ซอจุน เจ้าบังอาจมายุ่งกับคนของตระกูลข้า ซอจุนยืนหยัดต่อหน้าท่านหญิงชเวอย่างไม่เกรงกลัว ข้ารักแฮวอนและมิรันและข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพวกนาง เจ้า ท่านหญิงชเวโกรธทัดนางสั่งให้คนของนางจับตัวซอจุนไปแต่แฮวอนและมิรันก็เข้ามาขวางไว้ อย่าทำอะไรเขานัก แฮวอนร้อง ปล่อยเขาไป มิรันตะโกนท่านหญิงชเวมองฮวอนและมิรันด้วยความเกลียดชัง พวกเจ้ามันเป็นตัวเสนียดของตระกูล ถ้าการรักกันคือเสนียดข้าก็ยอมเป็น แฮวอนกล่าวอย่างท้าทายท่านหญิงชเวโกรธจนตัวสั่น นางไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเดินจากไปพร้อมกับความแค้น หลังจากเหตุการณ์นั้นแฮวอนมิรันและซอจุน ก็ตัดสินใจที่จะย้ายออกจากหมู่บ้าน ไปพวกเขาต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักพวกเขาพวกเขาย้ายไปอายุที่หมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลอีกแห่งหนึ่ง ที่นั่นพวกเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยกันอย่างมีความสุขซอจุน เปิดร้านขายงานแกะสลักไม้ของเขา ซึ่งได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วแฮวอนและมิรันช่วยกัน ดูแลร้านและดูแลซอจุน พวกเขาสร้างครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นและมีความสุขแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะแปลกประหลาดในสายตาของคนอื่นแต่พวกเขาก็ไม่สนใจพวกเขารักกันและกันและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคืนหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งอยู่ริมชายหาดมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าแฮวอนก็เอ่ยขึ้นข้ารู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่นำพาให้เรามาพบกันข้าก็เช่นกันมิรันกล่าว ข้าก็เหมือนกันซอจุนเสริมทั้งสามคนโอบกอดกันด้วยความรักและความอบอุ่นพวกเขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันไปด้วยกันตราบใดที่พวกเขายังมีกันและกันพวกเขาก็ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นและภายใต้แสงดาวที่ส่องประกายพวกเขาก็รู้ว่าความรักของพวกเขานั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกหลายปีผ่านไปลูกๆของซอจุน แฮวอนและมิรันก็เติบโตขึ้นพวกเขามีลูกชาย2คนและลูกสาว1คนทั้ง3คนได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดีในครอบครัวที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักแม้ว่ารูปแบบครอบครัวของพวกเขาจะไม่เหมือนใครแต่เด็กๆก็เติบโตมาอย่างมีความสุขและไม่เคยรู้สึกขาดอะไรซอจุนยังคงเป็นช่างแกะสลักไม้ที่มีชื่อเสียงผลงานของเขาเป็นที่ต้องการของคนทั่วทั้งแคว้นฝีมือของเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆและเขาก็ถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับลูกชายทั้งสองแฮวอนและมิรันช่วยกันดูแลครอบครัวและร้านขายงานแกะสลักไม้ของซอจุนพวกนางยังคงรักและดูแลกันและกันเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนยังคงแน่นแฟ้นและไม่มีอะไรมาทำลายได้วันหนึ่งขณะที่ซอจุนกำลังนั่งแกะสลักไม้อยู่ในโรงงานลูกชายคนโตของเขาก็เดินเข้ามาท่านพ่อขอรับลูกชายกล่าวข้ามีเรื่องอยากจะถาม ว่ามาสิซอจุนตอบชาวบ้านบางคนพูดถึงครอบครัวของเราว่าไม่เหมือนใครลูกชายกล่าวพวกเขาบอกว่ามันแปลกที่ท่านพ่อมีภรรยาสองคนซอจุนวางมือจากงานและหันมามองลูกชายแล้วเจ้าคิดว่าอย่างไรข้าไม่คิดว่ามันแปลกลูกชายตอบข้ารู้ว่าท่านพ่อรักท่านแม่ทั้งสองคนและท่านแม่ทั้งสองคนก็รักท่านพ่อและรักพวกเราข้าคิดว่าครอบครัวของเราอบอุ่นและมีความสุข ซอจุนยิ้มพ่อดีใจที่เจ้าคิดเช่นนั้นเขากล่าวครอบครัวของเราอาจจะไม่เหมือนใคร แต่มันก็เป็นครอบครัวที่วิเศษที่สุดในโลกขอรับลูกชายตอบข้ารักครอบครัวของเราซอจุนโอบกอดลูกชายไว้ พ่อก็รักเจ้าหลังจากนั้นไม่นานแฮวอนและมิรันก็เดินเข้ามาในโรงงานพวกนางเห็นซอจุนและลูกชายกำลังกอดกันอยู่ ก็ยิ้มด้วยความสุขมีอะไรกันหรือแฮวอนถาม ซอจุนเล่าเรื่องที่ลูกชายถามให้พวกนางฟังแฮวอนและมิรันมองหน้ากันและยิ้มลูกของเราฉลาดมากแฮวอนกล่าวใช่มิรันเสริมพวกเขาเข้าใจถึงความรักที่แท้จริงซอจุนโอบกอดแฮวอนและมิรันไว้ข้ารักพวกเจ้าทั้งสองคนเขากล่าวข้าก็รักท่านแฮวอนตอบข้าก็รักท่านมิรันกล่าวทั้งสามคนยืนกอดกันอยู่ริมชายหาดมองดูพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าพวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขานั้นจะคงอยู่ตลอดไป หลายปีต่อมาเมื่อซอจุนแฮวอนและมิรันแก่ชราลงพวกเขาก็ยังคงรักและดูแลกันและกันเหมือนเดิม พวกเขาได้เห็นลูกๆหลานๆเติบโตขึ้นและได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขวันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งอยู่บนระเบียงบ้านมองดูทะเลซอจุนก็เอ่ยขึ้นชีวิตของพวกเราช่างเหมือนกับงานแกะสลักไม้เขากล่าว มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันก็สวยงามและมีความหมาย แฮวอนและมิรันพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขารู้ว่าซอจุนพูดความจริงชีวิตของพวกเขาอาจจะไม่เป็นไปตามแบบแผนของสังคมแต่มันก็เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขและในที่สุดเมื่อลมหายใจสุดท้ายของพวกเขามาถึงพวกเขาก็จับมือกันไว้แน่นและจากโลกนี้ไปด้วยกันทิ้งไว้เพียงตำนานความรักที่แสนประหลาดแต่ก็งดงาม และน่าจดจำเรื่องราวความรักของซอจุนแฮวอนและมิรันถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้านริมทะเลแห่งนั้น กลายเป็นตำนานที่ทั้งน่าประหลาดใจและน่าประทับใจผู้คนต่างพากันพูดถึงความรักที่แปลกประหลาดแต่ก็มั่นคงของทั้งสามคนบ้างก็ว่าพวกเขาเป็นพวกนอกรีตทำผิดประเพณีแต่บ้างก็ว่าพวกเขาเป็นตัวอย่างของความรักที่แท้จริงที่ไม่ยึดติดกับกรอบของสังคมกาลเวลาผ่านไปตำนานของพวกเขาก็ยิ่งเลือนรางแต่ก็ยังคงมีคนจดจำเรื่องราวของพวกเขาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานของพวกเขาที่ยังคงสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษ หลายชั่วอายุคนต่อมาณหมู่บ้านริมเทนแห่งเดิม ยังคงมีครอบครัวหนึ่งที่สืบเชื้อสายมาจากซอจุนแฮวอนและมิรันพวกเขายังคงอาศัยอยู่ในเรือนไม้หลังเก่าที่ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาหลายครั้งแต่ก็ยังคงรักษารูปแบบดั้งเดิมไว้หัวหน้าครอบครัวในปัจจุบันเป็นชายหนุ่มชื่อจีฮุนเขาเป็นช่างแกะสลักไม้ฝีมือดีสืบทอดวิชามาจากบรรพบุรุษจีฮุนแต่งงานแล้วกับหญิงสาวสองคนชื่อว่าโซราและยูจินทั้งสามคนรักกันมาก และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขท่านปู่เคยเล่าให้ข้าฟังถึงเรื่องราวของท่านทวดซอจุนท่านทวดแฮและท่านทวดใหญ่มิรันจีฮุนกล่าวกับภรรยาทั้งสองในวันหนึ่งข้าก็เคยได้ยินเรื่องราวของพวกท่านเหมือนกันโซรากล่าวพวกท่านเป็นคนกล้าหาญมากที่กล้าทำในสิ่งที่แตกต่างใช่ยูจินเสริมความรักของพวกท่านเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรา จีฮุนยิ้มข้ารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นลูกหลานของพวกท่านทั้งสามคนโอบกอดกันด้วยความรักและความอบอุ่นพวกเขารู้ว่าความรักของพวกเขานั้นแข็งแกร่งเหมือนกับความรักของบรรพบุรุษและพวกเขาก็จะสืบทอดตำนานความรักนี้ต่อไปในคืนนั้นขณะที่จีฮุนโซราและยูจินกำลังนั่งอยู่บนระเบียงบ้านมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าพวกเขาก็รู้สึกได้ถึงสายลมที่พัดผ่านมาเบาๆราวกับว่าวิญญาณของซอจุนแฮวอนและมิรัน กำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่พวกเขายิ้มให้กันและกันและรู้ว่าความรักของพวกเขานั้นจะคงอยู่ตลอดไปเช่นเดียวกับตำนานความรักของบรรพบุรุษของพวกเขาที่จะถูกเล่าขานสืบต่อกันไปไม่มีวันสิ้นสุดและแล้วณหมู่บ้านริมทะเลแห่งนั้นเรื่องราวความรักอันแสนพิสดารของซอจุนแฮวอนและมิรันก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมากลายเป็นนิทานพื้นบ้านที่ทั้งสอนใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นหลัง บางครั้งชาวบ้านก็พากันมานั่งล้อมวงกันใต้ต้นไม้ใหญ่ริมชายหาดยามเย็นฟังผู้อาวุโสในหมู่บ้านเล่าเรื่องราวของทั้งสามคนการครั้งหนึ่งนานมาแล้วผู้อาวุโสเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลมีช่างแกะสลักไม้หนุ่มรูปงามนามว่าซอจุน เขาอาศัยอยู่กับภรรยาสองคนคือแฮวอนและมิรันเด็กๆในหมู่บ้านต่างพากันตั้งใจฟังตาเป็นประกายด้วยความอยากรู้อยากเห็น พวกเขารักกันมาก ผู้อาวุโสเล่าต่อ แม้ว่าความรักของพวกเขาจะไม่เหมือนใคร แต่พวกเขาก็มีความสุข แล้วชาวบ้านคนอื่นๆว่าอย่างไรบ้างขอรับคะเด็กคนหนึ่งถาม ชาวบ้านบางคนก็ไม่เข้าใจ ผู้อาวุโสตอบ พวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกแต่ซอจุนแฮวอนและมิรันก็ไม่สนใจพวกเขารักกันและกัน และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาขอรับคะ เด็กอีกคนถาม พวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งแก่เฒ่า ผู้อาวุโสตอบ และเมื่อพวกเขาจากโลกนี้ไปพวกเขาก็จากไปพร้อมกันทิ้งไว้เพียงตำนานความรักที่แสนงดงามเรื่องราวของซอจุนแฮวอนและมิรันไม่เพียงแต่เป็นนิทานพื้นบ้านเท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนสอนใจให้กับผู้คนในหมู่บ้านอีกด้วยมันสอนให้พวกเขารู้ว่าความรักนั้นมีหลายรูปแบบ และไม่มีรูปแบบใดที่ผิด หรือถูกตราบใดที่มันเป็นความรักที่แท้จริง มันสอนให้พวกเขารู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำตามกฎเกณฑ์ของสังคมแต่อยู่ที่การทำตามหัวใจของตัวเองและมันสอนให้พวกเขารู้ว่าความรักที่แท้จริงนั้นสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ดังนั้นแม้ว่าการเวลาจะผ่านไปนานสักเพียงใดเรื่องราวความรักของซอจุนแฮวอนและมิรันก็จะยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในหมู่บ้านริมทะเลแห่งนั้นและมันก็จะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นหลังต่อไปอีกนานแสนนาน